ยูดาสเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เป็นคนที่มาจากแคว้นกาลิลี ยูดาสได้ทรยศพระเยซูเพื่อเงินเพียง30เหรียญ เขาได้จูบพระเยซูเพื่อเป็นการชี้ตัวว่าคนไหนคือพระเยซูในตอนที่ทหารและหัวหน้าปุโรหิตตามหาเพื่อที่จะจับตัวพระเยซู หลังจากเหตุการณ์นี้ยูดาสรู้สึกผิดมาก เขาจึงเอาเงินไปทิ้งไว้ที่พระวิหาร และไปแขวนคอตัวเองตาย เพราะด้วยเหตุการณ์ของยูดาสที่ทรยศต่อพระเยซู ทำให้ชื่อยูดาสไม่เป็นที่นิยมใช้ในการตั้งชื่อเด็กชายอีกต่อไป